สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็พามาดู ปราก Castle นะครับผมหรือเรียกง่ายๆว่า ปราสาทปรากนะครับ ก็ ยิ่งใหญ่มากจริงครับผมสมกับเป็นปราสาทลืมถ่ายข้างนอกให้ดูครับโอ้โหข้างนอกดีไซน์เขาแบบ อลังการจริงๆ เหมือนในหนังเลยไม่เคยมาดูครั้งแรกนี่มาครั้งแรกตื่นเต้นมากจริงๆดูครับดีไซน์ของเขาแบบใหญ่โตมากจริง โอ้โห ยิ่งใหญ่มากครับปราสาทนี้ก็ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยครับผม ก็มีโบสถ์อยู่ข้างในนี้ด้วยนะคราวนี้นี่ก็ถือว่าเป็นโบสถ์แล้วก็ สุดยอดจริงๆ สีของเขาใหญ่โตอลังการมากครับ ก็วันนี้นะฮะก็พามาดูปราสาทก่อนนะครับ เดี๋ยวที่ต่อๆไปเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดูใหม่นะครับ ขอเดินเที่ยวก่อน